เรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ย มันเริ่มต้นมาประมาณสัก 30-40 ปีมาแล้วในการประชุมนานาชาติ ที่มีความกังวลเรื่องที่ผมพูดถึงเรื่องของการใช้ทรัพยากร การบริโภคทรัพยากรและก็การเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม มีการประชุมกันที่สต็อกโฮล์มในปี 1972 ในที่ประชุมก็ได้พูดถึงเรื่องของการหมดเปลืองของทรัพยากรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แหล่งทรัพยากรธรณีซึ่งเป็นแหล่งต้นกำเนิดของวัตถุดิบ ที่เรานำมาใช้ในระบบเศรษฐกิจ ที่ประชุมก็ได้พูดกันถึงเรื่องของการใช้ประโยชน์ทรัพยากรประเภทไม่หมุนเวียนดังกล่าวให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างแท้จริง และก็จำเป็นจะต้องคำนึงถึงการใช้ประโยชน์แหล่งทรัพยากรสำหรับคนรุ่นต่อๆไปนะครับ จึงเป็นที่มาของการพัฒนาอย่างยั่งยืน คราวนี้ถ้าเรามาดูว่าไอ้ความยั่งยืนเนี่ยหมายความว่าอย่างไร ความยั่งยืนที่จริงในการพัฒนาทั้งหลายเนี่ยเราก็มองถึง 2-3 เรื่อง อันที่1คือเรื่องของความเติบโตทางเศรษฐกิจ อันที่2เราก็มองถึงคุณภาพชีวิตหรือความเป็นอยู่ที่ดีของคนในสังคม มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของสังคมของคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาคารที่อยู่อาศัยที่มีความสะดวกสบาย การเดินทางการคมนาคมขนส่งที่มีความรวดเร็วปลอดภัย เรื่องของน้ำ เรื่องของอาหาร เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของคน สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการผลิตมาเพื่อสนองตอบความต้องการของสังคมเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคนในสังคมเนี่ยได้มีความเป็นอยู่ที่ดี ทีนี้ความเป็นอยู่ที่ดีที่พูดถึงมันก็แตกต่างกันไปตามแต่ละสังคมนะครับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือมีรายได้สูง มาตรฐานการดำรงชีวิตก็อีกแบบหนึ่งนะครับ อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นว่ามีการบริโภคทรัพยากรในปริมาณที่สูงมาก ในขณะที่ประเทศที่มีรายได้ต่ำ การดำรงชีวิตก็อีกแบบหนึ่ง อยู่อย่างนี้ก็สบายแล้วนะครับไม่ต้องการบริโภคอะไรมากมายนัก อยู่ให้เพียงพอแก่การดำรงชีวิตที่มีความสุขสบายพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยความพอดีที่พูดถึงมันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละสังคมเช่นเดียวกันนะครับ การพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายต่างๆที่จะกำหนดมันก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่สภาพของแต่ละสังคมอีกเหมือนกัน อันนี้เป็นความหมายของความยั่งยืนนะครับ ในบางครั้ง เราก็บอกว่าความยั่งยืนเนี่ยการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ย ก็เป็นการพัฒนาที่คำนึงถึงความต้องการในอนาคตของคนรุ่นต่อไป หมายความว่าเราก็รักษาทรัพยากร คำนึงถึงการบริโภค การใช้ประโยชน์ของคนรุ่นต่อไปให้สามารถ มีสิทธิ์มีโอกาส ในการใช้ทรัพยากรในการบริโภคทรัพยากรโดยเท่าเทียมกับคนรุ่นปัจจุบันนะครับ ซึ่งคำนิยามเช่นนี้ก็อาจจะฟังแล้วก็ดูเป็นหลักการนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาคิดต่อว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดความยั่งยืนตามหลักการดังกล่าว ผมขอเรียนว่าเรื่องของความยั่งยืนหรือการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ย เป็นเรื่องของหลักการเป็นแนวคิดซึ่งผู้ที่นำไปปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิศวกรในทุกสาขาเนี่ย ก็จะนำหลักการเหล่านี้ไปแปลงเป็นวิธีปฏิบัติในการออกแบบในการวางแผนในการควบคุมในการผลิต นะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ใช้ทรัพยากรเป็นหลักนะครับ โดยรวมนะครับโดยสรุปความยั่งยืนในการพัฒนาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในความยั่งยืนในการพัฒนาในการใช้ทรัพยากรธรณี เราก็พูดได้ว่า เราจะต้องใช้ทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพเพื่อสนองตอบความต้องการของสังคมในระบบการผลิตในระบบเศรษฐกิจที่ต้อง มีการผลิตผลิตภัณฑ์ มีการให้บริการ ที่เป็นความต้องการของสังคมซึ่งจะพบว่าไม่มีวันที่จะสิ้นสุดนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ความต้องการใช้ทรัพยากรเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเวลา การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพก็พูดสั้นๆได้ว่าเราใช้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจให้ได้พอสมควรนะครับ ในเวลาเดียวกันก็สิ่งแวดล้อมที่มีอยู่เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ ยังกระทบน้อย ยังฟื้นฟูได้ยังปรับปรุงแก้ไขได้ ยังสามารถรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้เป็นที่น่าพอใจได้นะครับ ที่สำคัญเรื่องสุดท้าย คือสังคมต้องเอาด้วยนะครับ และก็การพัฒนาดังกล่าวการใช้ทรัพยากรดังกล่าวนั้นเนี่ย ก็จะมีผลประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างแท้จริงนะครับ อันนี้ก็เป็นความยั่งยืนโดยภาพรวม เรื่องความยั่งยืน การพัฒนายั่งยืนเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันในเวทีระดับโลก 2-3 ครั้งนะครับ ในปี 1987 ก็คุยกันอีกครั้งหนึ่ง มาพูดถึงการเก็บกลับคืนการนำทรัพยากรมาใช้ใหม่ การใช้ซ้ำ การใช้อย่างประหยัดเป็นการ reuse recovery recycling นะครับในภาษาอังกฤษ ซึ่งก็เป็นกระบวนการหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนในการบริโภคทรัพยากรนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถที่จะนำทรัพยากรเหล่านี้อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าเรื่องแร่โลหะวัสดุทั้งหลายเนี่ย เราก็สามารถที่จะเก็บกลับคืนจากของเหลือทิ้งในสังคม เก็บกลับคืนจากขยะทั้งหลายเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งจะลดปริมาณการใช้วัตถุดิบจากแหล่งปฐมภูมิหรือแหล่งดั้งเดิมตามธรรมชาติลงนะครับพูดง่ายๆมันก็สามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของแหล่งทรัพยากรที่เกิดโดยธรรมชาติให้ยาวนานขึ้น ให้คนรุ่นหลังมีโอกาสได้ใช้มากขึ้นนั่นเองนะครับ จนกระทั่งปี 2015 นี่ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ท่านหลายท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนมีการประชุมที่ไหนบ้างอะไรบ้าง ครั้งล่าสุดเมื่อมีการประชุมกันเมื่อปี 2015 ทางองค์การสหประชาชาติก็ได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนประมาณ17 เป้าหมายนะครับ ที่เราเรียกว่า SDG Goal นั่นเองนะครับ ก็มีหลายเป้าหมายนะครับและบางเป้าหมายก็เป็นเป้าหมายที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการใช้ประโยชน์ทรัพยากรที่กำลังพูดถึงอยู่นั้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของความยั่งยืน อันนี้คำถามต่อไปคือทำอย่างไรเราจะใช้ทรัพยากรธรณีอย่างยั่งยืนนะครับ อย่างที่เรียนว่าการใช้ทรัพยากรธรณีเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นเราจำเป็นต้องบริโภควัตถุดิบ เราจำเป็นต้องบริโภคพลังงานเพื่อระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย keyword หรือความสำคัญ เรื่องนี้ก็คือการใช้ทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพหรืออย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การพัฒนาแหล่งปฐมภูมิหรือแหล่งดั้งเดิมธรรมชาติตามธรรมชาติเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเราใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมที่จะสามารถทำเหมืองเก็บแร่ได้มากที่สุด เมื่อเรามีการใช้ประโยชน์แหล่งแร่นั้นๆให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มีกระบวนการที่สามารถนำมาปรับปรุงคุณภาพเป็นกระบวนการที่เรียกว่า เป็นกระบวนการสะอาดทั้งหลายใช้เทคโนโลยีสะอาด อีกเรื่องที่สำคัญคือเรา มาพิจารณากันถึงเรื่องของการเก็บกลับคืนและนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่จากแหล่งที่ผมเรียกว่าเป็นแหล่งทุติยภูมิคือแหล่งของเสียทั้งหลายของเหลือทิ้งของเหลือใช้ หรือแหล่งแร่ดั้งเดิมที่เคยมีคุณภาพต่ำนะครับเราก็ต้องพัฒนาเทคโนโลยีมาเพื่อใช้ประโยชน์แหล่งเหล่านั้นให้เป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรก็คือ เราต้องใช้วัตถุดิบอย่างมีประสิทธิภาพ ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ลดการใช้วัตถุดิบนะครับและเอื้อต่อการนำมาคัดแยกเพื่อนำมาใช้ใหม่นะครับ สุดท้ายเมื่อเราทำทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งในปัจจุบันก็เรียกว่า Circular Economy นะครับซึ่งเป็นเรื่องใหม่หรือเรื่องเก่า เรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะครับ เมื่อเก็บกลับคืนมาแล้วเนี่ย เราก็พยายามที่จะให้ทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยใช้หมุนเวียนใช้ซ้ำในระบบเศรษฐกิจให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เห็นว่าถ้าเราใช้ซ้ำใช้ใหม่ นำกลับมาใช้ใหม่ให้มากที่สุดเนี่ย ก็จะลดปริมาณการใช้วัตถุดิบ จากแหล่งดั้งเดิมโดยธรรมชาติลงอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวนะครับ ท่านจะพบว่าการใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรณีที่ดีเนี่ยทั้งระบบเศรษฐกิจ มันจะทำให้เกิดความยั่งยืน ในการใช้พลังงานเช่นเดียวกันในการใช้พลังงานในกิจกรรมทั้งหลายเนี่ย เราก็ใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพ นะครับ มี energy efficiency ที่ดี เรามีการใช้พลังงานอย่างประหยัดเรานำพลังงานทดแทนมาใช้ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ในเรื่องของวัตถุดิบซึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจ เราก็พยายามที่จะใช้ซ้ำ เก็บกลับคืนนำกลับมาใช้ใหม่ให้มากที่สุด เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยตัวผลิตภัณฑ์และบริการที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย เราก็พยายามที่จะลดการใช้วัตถุดิบในการผลิตผลิตภัณฑ์ให้มากที่สุดนะครับ มีเรื่องเรียกว่า Eco Design นะครับ Eco Design เรื่องดีไซน์ให้มันออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ใช้วัตถุดิบน้อยที่สุด ในขณะที่เรายังใช้ประโยชน์ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้เหมือนเดิมได้เช่นเดียวกับ ที่เราเคยใช้มานะครับ ในส่วนของเสียเหลือทิ้ง มลพิษ ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิต หรือจากกิจกรรมทั้งหลาย ก็ให้มีปริมาณที่ต่ำที่สุดที่น้อยที่สุด ถ้าเราทำดังนี้ได้แล้วเนี่ย ทั้งระบบนะครับก็จะพบว่าแหล่งทรัพยากร ที่เรามีอยู่จำกัดเนี่ยก็จะหมดเปลืองช้าลงนะครับ พูดง่ายๆเราก็สร้างความยั่งยืนของแหล่งทรัพยากร เพื่อการใช้ประโยชน์ในรุ่นต่อๆไปได้มากขึ้นนะครับมีโอกาสจะใช้มากขึ้นนะครับ ผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นก็จะสามารถฟื้นฟูได้ มีขอบเขตที่จำกัดและก็มีคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ยังน่าพอใจอยู่นะครับ ส่วนคุณภาพชีวิตของคนในสังคมที่เป็นผู้ใช้ ผลิตภัณฑ์ผู้ใช้บริการเนี่ยก็มีคุณภาพชีวิตที่เพียงพอแล้วแต่บริบทของสังคมแต่ละสังคมที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นครับ